สวัสดีครับยามเช้าเช้าอากาศดีๆครับอาจารย์จะขึ้นไปแล้วนะครับ ครับ มารับชมกันว่าจะได้กี่ลูกครับ อาจารย์จะค่อยๆเลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับสวัสดียามเช้าเช้าอากาศดีๆลมพัดเย็นๆนะครับ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ระวังครับ จะเป็นมงเป็นหวัดไปก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนู่นครับอาจารย์ก็เลื้อยครับถึงยอดแล้วครับมารับชมว่าต้นนี้จะได้สักกี่ลูก จะพออยู่พอกินไหม นี่ครับ สายมะพร้าวแก่ไอสายมะพร้าวใหญ่นะครับมารับชมครับ นี่ครับสายมะพร้าวใหญ่ครับกบมะพร้าวใหญ่ นี่ครับ สวัสดีครับยามเช้าเช้าอากาศดีๆลมพัดเย็นๆมาพบกับกบมะพร้าวใหญ่แล้วนะครับ นะครับสวัสดีครับ มารับชมกันอาจารย์ก็ถึงยอดพอดีครับ นี่ครับจะดูแล้วจะได้สักกี่ลูก นี่ครับ รับชมกัน อ้าว โอ้ใช้ได้เลย แจ๋ว แจ๋วแจ๋วลอยน้ำปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยท่านผู้ชม แห้งแกลก แห้งทุกลูก ตุบตุบ ว้า รอยป๋อเป็นไงครับท่านผู้ชมยังสวยงาม สลับตับตับ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยก็มาอย่างนี้แหละครับโดตัวลอยครับ โอ้ยลอยน้ำป้อม แห้งทุกลูกครับไม่มีลูกไหนไม่แก่เลย แห้งแห้งแห้ง สวัสดีครับกับกบมะพร้าวใหญ่ ยามเช้าเช้าสวัสดีครับ รายงานตัวครับ